พระราชาเท่านั้นถึงจะได้ครอบครองทุกอย่าง
โอกาสนี้ทรงมีพระดำรัสถึงการตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารและห่างไกลทำให้ทรงเห็นประชาชนเจ็บป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ
ฉันคือพระราชา
ยังไม่สามารถเข้ารับการรักษาได้อย่างทั่วถึง
จะมาช่วย
จึงทรงมีพระประสงค์ที่จะจัดตั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขึ้น
เจ้าพวก
เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้
ไอ้เจ้าพวก
ให้มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง
โจร
หลังจากที่ทรงมีพระดำรัสลงพระปณิธานในการจัดตั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ใจ
ให้แหกคุกมาได้ พระราชาทำได้ทุกอย่างไม่ใช่เหรอ
ให้บริการได้ตามมาตรฐานสากล
มาแล้วไป
และเปิดให้บริการมาเป็นระยะเวลา
ไป โอ๊ย
6-7 ปีแล้ว ดังนั้นเพื่อขยายศักยภาพการดำเนินงานของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์
ไป โอ้เดวิล
สำหรับรองรับความต้องการของผู้ป่วยที่เพิ่มจำนวนมากขึ้น และ
ก็มาแล้ว เมื่อกี้ตก แบบโง่ไปหน่อย ตกลงเราจะมาช่วยคนแหกคุกหรืออะไรกันวะเนี่ย เข้ามาทำไมวะเนี่ยที่นี่ ไม่เข้าใจ ดูดเข้ามาทำไม เดี๋ยวตกอีกเดี๋ยวตกอีก ไปตรงนู้นฉันจะว้าไป เฮ้ยฉันมีพลังจริงเว้ย โอ้สุดยอด ย่า ชิบหายแล้ว หลุมพื้นสะเทือนสั่นสนั่นไว้ โอ้ยล้อเล่นแมปนี้ไม่ใช่แมป ไปช่วยคนแหกคุกนะฮะ แต่เราก็ไม่ได้มาเล่นด้วย ตอนแรกมันเป็นแบบมีชีวิตใช่ไหมล่ะเป็น survival แต่เราจะมาสำรวจแมปอะ สวย ดีนะ สักที่หนึ่งต้องมี pickaxe แน่เลย เดี๋ยว แบบนี้มีอะไรบ้าง สำรวจแมปหรือมาทำลายเนี่ย ขุดอันเดียวเลยดีกว่า เอ้าอะไรวะเนี่ย เอ้าไอ้บ้าก็คิดว่ามีอะไรเอ้าทำไมมันมืดอ่ะอ๋อเป็นเงา อย่าแหลกอย่าแหลกอย่าแหลกโอเค วิชาท่องคาถา ตกลงในพีระมิดนี่ไม่เคยไม่คือไม่มีอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย พีระมิดเพชร ไม่มีอะไรเลยอะ แบบนี้เขาทำมาเพื่ออะไรนะ แมปนี้ก็คือเราไม่รู้ว่าเขาทำมาเพื่ออะไร อือหือ นี่ไงบ้านน้ำแข็ง ซึ่งไม่รู้อะ คือเกมนี้นี่แบบ เหมือนมันโกงอะเหมือนมันให้สำรวจแมปอะมีชีวิตมามันก็ไม่ได้จัดบล็อกมาให้อะ โคตรเศร้าเลยชีวิต แล้วบ้านน้ำแข็งนี่คือมาเพื่อ อ๋อ เข้าใจแล้ว นี่ไง กลุ่ม spawner อู้ ผมรู้ได้ไง ก็ไม่รู้อะ เห็นอะไรฟู่ๆ ไอ้นี่มันอาจจะให้เก็บก็ได้นะ น่าจะนะ ไปดีกว่าแมปนี้ สร้างมาเพื่ออะไร ข้อหนึ่งก็คือหลอกลวงประชาชน ข้อสองก็คือหลอกลวงประชาชน ข้อสามก็คือหลอกลวงประชาชนนั่นแหละ หลอกลวงประชาชนตลอด อันนี้ไปสำรวจมาแล้วมีกรง spawner ซึ่ง อย่าเข้าไปดูเลย นี่ไงไอ้ตรงที่เราไว้เนี่ย ราชา ที่จะมีสิ่งทำได้ทุกอย่าง ฮ่าฮ่าฮ่า